อุมัรอิบนุคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุในสมัยท่านปกครองเนี่ย
ครับ
หลาย เหตุการณ์ที่อุมัรเนี่ยได้เขาเรียกว่า ครีเอทีฟหรือว่าสร้างสรรค์สิ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
อืม
ถามว่า
บนพื้นฐาน
บท
ของความเข้าใจมากอซิด
ใช่ครับบทบรรทัดเขาก็จะมากอซิดนะหรืออย่างเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย
ชะรีอะห์
อุมัรเคย มีตัวบทในอัลกุรอานด้วยซ้ำไปนะ
ครับ
การขโมยเนี่ย <coughs> ต้องตัดมือแต่อุมัรเบรก
ตัดมือ
ข้อบังคับใช้นี้
ในยุคหนึ่ง
ในยุคหนึ่งช่วงเวลาหนึ่ง <coughs> ไว้ชั่วคราวเนื่องจาก
อืม
มีคนเนี่ย เศรษฐกิจไม่ดี
ครับ
ข้าวยากหมากแพงและเป็นเหตุทำให้คนเนี่ยขโมยกันเยอะ
ครับ
พออุมัรเบรกอ้าว
อืม
แล้วตัวบทชัดเจนพี่น้องดูว่าอ้าวฟัตวาในสมัยท่านนบีเนี่ย <coughs> มีความชัดเจน
ครับ
ใช่ไหมครับตัวบทนะ
อืม ครับผม
ไม่ใช่ว่าเป็นการตีความนะ
อ่า
คนขโมยเนี่ยฟักตอไอเดียของมัน จงตัดมือของเขา
อืม
แต่อุมัรมายกเลิกเอ้ยอุมัรเนี่ยปฏิเสธหลักการเป็นไปไม่ได้นะ
อ่าใช่ฮะ
แต่ว่าท่านคือคนที่เข้าใจที่บอกฟุนของฟัตวา
ครับครับ
หลักการอัลกุรอานที่บอกว่ามีความยืดหยุ่นเนี่ยประเด็นนี้
อืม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 
ไม่ล้าสมัย
อืม
นำสมัยมันอยู่ร่วมกันเสมอเพราะอุมัรเข้าใจเป็นอย่างดีว่า
บทบัญญัติไหน
บทบัญญัติการตัดมือเนี่ยไม่ใช่ต้องการที่จะทำร้ายคนนะเราจะได้ไม่เข้าใจผิดแต่ต้องการที่จะห้ามปรามความชั่วไม่ให้เกิดขึ้นแต่ถ้าหากว่า
อืม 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 ห้ามปรามความชั่ว อืม เป็นยุคสมัยที่มัน
มันห้ามปรามแบบนี้แล้วแต่คนก็ยังมันยังเลยสามารถที่จะทำได้อีกแสดงว่าอันนี้
อาจจะไม่ใช่
อาจจะยังไม่ได้ใช้ในเวลานี้ไม่ได้ปฏิเสธกุรอานแน่นอน
อืม อืมอืม
เพราะถามว่าในอัลกุรอานเนี่ยมีอัสบาบุนนูซูล
ครับ
ช่วงแรกก็ไม่ได้ถูกประทานลงมาในเรื่องเกี่ยวกับบัญญัติต่างๆทันทีทันใด
อืม มีลำดับ
แสดงว่ากุรอานก็มีลำดับเช่นกันแต่ว่าบัญญัติของอิสลามเนี่ยมีความหมาย
อืม
มันไม่ได้เชิงของตะอับบุดียะห์อาจจะมีบางบัญญัติที่เราอาจจะไม่รู้ความหมาย
ครับ
แต่เราก็ปฏิบัติสมัยนาวะตอนาใช่แต่หลายบัญญัติในอิสลามเนี่ยอัลลอฮ์ให้รู้และเข้าใจมะกอซิดของมัน
อืมอืม อืม
ซึ่งเราสามารถพอทำความเข้าใจแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะวินิจฉัยได้แต่ต้องบนพื้นฐานของหนึ่งก็คือเป็นคนที่มีความรู้
ความรู้ ใช่
สองก็คือรู้เนี่ยไม่ใช่รู้แค่ต
ตัวบท
ัวบท
อืม
แต่ต้องรู้สถานการณ์
รู้บริบท
บริบททั้งตัวบทและบริบท
context อืม
ด้วยนะครับนี่ก็คือในประเด็นที่บอกว่าไม่ล้าสมัยและยังนำสมัย
ไม่ล้าสมัย อืม
มันได้ตลอดแต่เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจกุรอาน
ครับ